สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 1 เมษายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ที่วันนี้ผมได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกกับเว็บไซต์ที่ครบเครื่องเรื่องกีฬา คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยข่าวใหญ่ที่สุดประจำค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับทีมของเรากันก่อนเลย กับเรื่องราวการประกาศขายหุ้นบางส่วนของเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปไปให้กับกลุ่มทุนเรดเบิร์ดที่นำโดยเกอร์รี่ คาร์ดินัลมหาเศรษฐีชาวอเมริกันอย่างเป็นทางการแล้ว ดีลดังกล่าวมีมูลค่า 538.6 ล้านปอนด์และจะทำให้กลุ่มทุนเรดเบิร์ดเข้ามาถือหุ้นในบริษัทของเจ้าของสโมสรของลิเวอร์พูลมากกว่า 10% ด้วยกัน ล่าสุดทางเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปก็ได้ออกแถลงการยืนยันเรื่องนี้อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว และนั่นก็จะทำให้กลุ่มทุนเรดเบิร์ดได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการบริหารงานของสโมสรของเราด้วย ตามการรายงานข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรระบุว่าในการเข้ามาลงทุนของกลุ่มเรดเบิร์ดในครั้งนี้จะช่วยปลดหนี้บางส่วนของทางเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปที่เกิดขึ้นในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาจากการไร้แฟนบอลเข้าชมเกมที่สนามแอนฟิลด์ได้ ลิเวอร์พูลสูญรายได้อย่างน้อยถึง 120 ล้านปอนด์ในรอบปีที่ผ่านมา และตัวเลขดังกล่าวยังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ยามที่แฟนบอล 54,000 คนยังกลับเข้ามาเชียร์ทีมรักที่สนามแอนฟิลด์ไม่ได้ ในช่วงเวลาดังกล่าวทางเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรที่ไม่ได้ลดลงเลย และมันก็ยังคงมีบางเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเจ้าของสโมสรของเราเมื่อพวกเขาเลือกใช้วิธีการแบกรับภาระหนี้ดังกล่าวที่เพิ่มขึ้นนั้นผ่านทางเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปของพวกเขาเอง และไม่ได้ทางสโมสรลิเวอร์พูลเข้ามาแบกหนี้ที่เพิ่มขึ้นในส่วนนี้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับการเข้ามาลงทุนของทางกลุ่มทุนเรดเบิร์ดในครั้งนี้จะถือเป็นการเข้ามาช่วยลดภาระของทางเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปไปได้มาก เมื่อเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของการซื้อหุ้นของทางกลุ่มทุนเรดเบิร์ดกันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่าทางเกอร์รี่ คาร์ดินัลผู้ก่อตั้งกลุ่มทุนดังกล่าวได้สัมภาษณ์เอาไว้อย่างไรกันบ้าง คาร์ดินัลยอมรับว่าความสนใจในฟุตบอลยุโรปของเขาไม่ใช่เรื่องใหม่แต่อย่างใด เพราะเขาติดตามดูกีฬาฟุตบอลมาโดยตลอด และยังลงทุนซื้อสโมสรตูลูสในลีกเอิงมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วย ผมตามดูฟุตบอลยุโรปมาตลอดช่วง 4 ปีหลังสุดจนถึงตอนนี้ ผมศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆของฟุตบอลยุโรป ขณะเดียวกันผมก็ติดตามดูอย่างใกล้ชิดด้วย คาร์ดินัลกล่าว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงชื่นชมในกลุ่มของแฟนบอลและบทบาทของฟุตบอลยุโรปที่เป็นอะไรมากกว่าแค่กีฬาธรรมดาทั่วไป แต่มันเหมือนเป็นกับชุมชนเลยล่ะ ความแตกต่างสำหรับผมเมื่อมาลงทุนในยุโรปก็คือ ผมสามารถสร้างโมเดลการลงทุนของตัวเองขึ้นมาได้ และกลายมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรเอง นั่นคือเรื่องที่แตกต่างจากในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก ซึ่งการจะทำเช่นนั้นได้มันยากกว่ามาก เนื่องด้วยกฎระเบียบมากมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น ในตอนนี้ผมสามารถก้าวเข้ามาและทำทุกอย่างได้ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา กับการเป็นเจ้าของสโมสร และการปรับกลยุทธ์ของเราไปสู่ฟอร์มการเล่นของนักเตะในสนาม และรวมถึงผลงานของทีมด้วย ผมได้ทำงานร่วมกับเจ้าของสโมสรในกีฬาที่ยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกามา 3 ทศวรรษ และได้นำประสบการณ์เหล่านั้นมาสู่ยุโรป ซึ่งก็ทำให้ผมตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นโอกาสที่เราจะได้เดินหน้าต่อไปร่วมกัน สิ่งที่ผมจะสามารถทำได้ในด้านธุรกิจ จะสามารถช่วยให้สโมสรมีการบริหารจัดการกระแสเงินสดที่ดีขึ้นทำให้ทีมมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น และมีทรัพยากรมากพอที่จะส่งนักเตะที่ดีที่สุดลงสนามได้ นั่นคือสิ่งที่สร้างความสนใจให้กับผมเป็นอย่างยิ่งเลยนะ และนั่นก็คือสิ่งที่ผมให้ความสนใจเป็นลำดับต่อไป ไม่ว่าจะเป็นกับตัวของผมเอง และกับกลุ่มทุนเรดเบิร์ดด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเรื่องการเข้ามาซื้อหุ้นของทางกลุ่มทุนเรดเบิร์ดอีกเช่นเดียวกัน แต่ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูบทวิเคราะห์จากทางพอลกอสนักข่าวชื่อดังจากลิเวอร์พูลเอ็กโคกันบ้าง เมื่อเขาได้อธิบายให้เห็นภาพถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับงบประมาณการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ และดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆทุกท่านด้วย ดีลในครั้งนี้จะทำให้สโมสรสามารถกลับมาเดินตามเส้นทางที่เคยเป็น เหมือนตอนก่อนที่การแข่งขันฟุตบอลจะต้องลงเล่นกันในสนามปิดเมื่อเดือนมีนาคมในปี 2020 กรอสกล่าว มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมีดีลมูลค่ามหาศาลสำหรับนักเตะบิ๊กเนมที่สุดของวงการฟุตบอล แต่มันจะทำให้เยอร์เกนคล็อปและไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬารวมถึงทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสร สามารถกลับไปดำเนินการได้เหมือนที่พวกเขาเคยทำเมื่อปีก่อนโน้น นั่นคือระดับของลิเวอร์พูลที่เราคุ้นเคยกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ภายใต้การบริหารงานของเฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ปที่สามารถหาเงินที่จำเป็นมาช่วยให้สโมสรกลายเป็นแชมเปี้ยนของอังกฤษ แชมเปี้ยนของยุโรป และแชมเปี้ยนของโลกได้ แน่นอนว่าสโมสรเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงที่ผ่านมาว่าไม่สามารถสนับสนุนเยอร์เก้นคล็อปกับการซื้อปะการังตัวกลางที่เหมาะสมเข้ามาในเดือนมกราคม ลิเวอร์พูลควานหาไปทั่วยุโรปเพื่อขอยืมตัวโอซานคาบักและเซ็นสัญญาคว้าตัวเบนเดวีเข้ามาด้วยสนนราคา 500,000 ปอนด์โดยที่นักเตะเหลือสัญญากับเปรสตันนอร์ทเอนด์อีกเพียง 6 เดือน นั่นสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์ด้านการเงินของทีมแต่อย่างน้อยการได้กลุ่มทุนเลดเบิร์ดเข้ามานั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถกลับไปสู่ระดับที่พวกเขาคุ้นเคยยามมองหานักเตะใหม่ในตลาดซื้อขายได้ นั่นจะทำให้ตลาดในช่วงซัมเมอร์นี้มีความสำคัญอย่างยิ่งและในตอนนี้วันเวลาที่สดใสก็กำลังรอคอยพวกเขาอยู่ ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้างดีกว่า แม้ว่าเราจะตกเป็นข่าวพัวพันกับหัวหอกชื่อดังอย่างเออร์ลิง เบลฮาลันและคลียงเอ็มปาเป้มาอย่างต่อเนื่องแต่ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ชี้ว่ามันยังไม่มีสัญญาณใดๆว่าสโมสรจะหาเงินมาซื้อพวกเขาทั้งคู่ได้อย่างไรก็ตามตำแหน่งกองหน้ายังคงเป็นจุดที่สโมสรต้องการจะเสริมความแข็งแกร่งเข้ามาเพิ่มเติมและล่าสุดตามการรายงานข่าวจากมาก้าสื่อชื่อดังแดนกระทิงดุก็ระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมปาดหน้าบาร์เซโลนาในการคว้าตัวเมมฟิสเดปายแนวรุกตัวเก่งมาจากโอลิมปิกลียง ในตอนนี้เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมดังจากลีกเอิงถึงแค่ช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว เขากำลังระเบิดฟอร์มเทพกับลียงหลังกดไปแล้ว15ประตูกับอีก9แอสซิสต์จากการลงสนาม31นัดในการแข่งขันทุกรายการและเจ้าตัวเองก็เคยได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลมาแล้วตั้งแต่สมัยยังอยู่กับ PSV ไอโฮเฟนก่อนจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี 2015 ล่าสุดแดนมอร์แกนนักข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคก็ได้เปิดเผยว่าสโมสรอาจใช้แผนการเหมือนตอนที่ดึงตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาร่วมทีมในการเซ็นสัญญากับทางเดปาย เมมฟิสจะเป็นโอกาสในการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญเขามีความเป็นศูนย์หน้าในตัวสูงมากแต่อาจจะเป็นตัวเลือกที่แตกต่างจากทางฮาลันมอร์แกนกล่าว เขาเป็นนักเตะที่ underrate อย่างมากเลยนะและก็เหมือนอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ผู้คนจดจำแค่ช่วงเวลาของเขาตอนอยู่กับเชลซีแต่เมมฟิสในตอนนี้เป็นนักเตะที่แตกต่างจากที่เราได้เคยเห็นเขาสมัยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสิ้นเชิง เขาก็เหมือนกับซาลาห์ที่ย้ายออกไปและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายเช่นเดียวกันกับเรื่องของเทคนิคการเล่น เขาจะย้ายเข้ามาเปลี่ยนแปลงการเล่นเกมรุกของคุณได้และลิเวอร์พูลก็มีโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขา เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปะการังตัวกลางของสโมสรของเรากันบ้างดีกว่าลิเวอร์พูลไปยืมตัวโอซานคาบักมาจากชาลเก้ 04 ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวที่ผ่านมาโดยจ่ายค่ายืมตัวเป็นเวลา 6 เดือนที่ 1.5 ล้านปอนด์ขณะเดียวกันเราก็มีการใส่เงื่อนไขซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ที่สนนราคา 18 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นออปชั่นที่สามารถเลือกที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก The Athletic สื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็ระบุว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่เต็มใจจ่ายเงินตามจำนวนดังกล่าวสำหรับตัวคาบักและมีแผนการที่จะลดค่าตัวของเขาให้ต่ำลงกว่านั้นมาอีก วิธีการก็คือสโมสรจะไม่ใช้เงื่อนไขซื้อขาดคาบักและจะปล่อยเขากลับไปอยู่กับชาลเก้04หลังหมดสัญญายืมตัว จากนั้นค่อยเปิดการเจรจาขอซื้อตัวนักเตะใหม่อีกครั้ง พวกเขาเชื่อมั่นว่าจะสามารถขอลดค่าตัวของนักเตะลงมาได้ต่ำกว่าตอนที่ตกลงค่าตัวของเขาเอาไว้เมื่อเดือนมกราคม ย้อนกลับไปในช่วงปีใหม่นั้นลิเวอร์พูลประสบปัญหาอย่างหนักในแนวรับ และมีความจำเป็นอย่างมากที่ต้องจัดหากองหลังคนใหม่เข้ามาเสริมทีม นั่นทำให้พวกเขาไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต่อรองอะไรได้มากมายนัก อย่างไรก็ตามสถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อเราจะได้บรรดากองหลังตัวหลักทั้งเวอร์กิลฟานไดโจโกเมส และโจเอลมาติปกลับมาทำให้สโมสรอยู่ในสถานะที่จะสามารถเจรจาต่อรองได้มากขึ้น ประกอบกับสถานการณ์ของชาลเก้เองที่น่าจะตกชั้นจากบุนเดสลีกาค่อนข้างแน่เมื่อเก็บได้เพียง 10 คะแนนจาก 26 เกมแรก ห่างจากโซนตกชั้นถึง 14 แต้ม นั่นทำให้พวกเขามีความจำเป็นจะต้องขายสตาร์ดังในทีมออกไป เพื่อหาเงินมาจุนเจือสโมสร และลิเวอร์พูลก็จะฉวยประโยชน์จากจุดนี้ในการกดค่าตัวของทางคาบักลงมา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ